ครับสวัสดีครับ ผมปราโมทนะครับ ซึ่งวันนี้มากับโปรแกรมอัจฉริยะนะครับ ซึ่งโปรแกรมอัจฉริยะเนี่ยผมเป็นผู้สร้างแล้วก็ออกแบบระบบการจัดการข้อมูลให้กับธุรกิจต่างๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกกับทุกท่านนะครับที่ทำธุรกิจต่างๆอยู่เนี่ยนะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมาผมได้มีการแนะนำตัวโปรแกรมและก็การใช้งานนะครับบางส่วนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อหลักๆนะครับที่จะมาเน้นให้ทุกคนได้เข้าใจกันแบบง่ายๆสักหัวข้อหนึ่งนะครับ ว่าทำไมนะครับทำไมทุกธุรกิจหรือหลายๆธุรกิจเนี่ยเลือกใช้โปรแกรมอัจฉริยะ ระบบการจัดการข้อมูลที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็วางระบบติดตั้งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งที่ทุกคนเนี่ย ชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมอัจฉริยะเนี่ย การใช้งานของตัวโปรแกรมเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ ผู้ใช้เนี่ย สามารถที่จะใช้งานหรือเรียนรู้การทำงานได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมากเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคำว่าใช้งานง่ายๆของตัวโปรแกรมอัจฉริยะเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนประกอบนะครับว่าทำไมโปรแกรมถึงใช้งานง่าย และผู้ใช้ถึงใช้งานง่ายนะครับ หลักๆก็คือหนึ่งนะครับ ระบบการจัดการข้อมูลเนี่ยผมพยายามให้ข้อมูลนะครับ ให้คำแนะนำให้ความรู้แก่ผู้ใช้งาน ฉะนั้นเนี่ยผู้ใช้งานนะครับ ที่จะบอกได้ว่าโปรแกรมเนี่ยใช้งานง่ายก็คือหนึ่งเขาจะต้องเข้าใจในเรื่องของระบบงานที่เขาทำอยู่ทุกวันเป็นอย่างดีนะครับ อันที่สองก็คือเขาจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจขั้นตอนการทำงานในโปรแกรมอัจฉริยะที่สร้างขึ้นนะครับสามนะครับก็คือตัวผมเองให้ข้อมูลนะครับทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้เข้าใจระบบแล้วก็เข้าใจการทำงาน แล้วก็มีความรู้ในการทำงานอย่างถูกต้อง ฉะนั้นสามส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่ให้ผู้ใช้บอกว่าโปรแกรมอัจฉริยะเนี่ยใช้งานง่ายกับการทำงานในธุรกิจของเขานะครับ ข้อนี้สำคัญเป็นข้อหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดประมาณห้าข้อนะครับห้าข้อ วันนี้ผมแค่ยกข้อที่หนึ่งมา เพื่อให้รู้ว่าทำไมเราจะใช้โปรแกรมอัจฉริยะกับทุกๆธุรกิจและผู้ใช้บอกใช้งานง่ายมากครับ